มาแล้วค่ะ
Ça te donne envie de manger ou pas?
วิสเต็กเนื้อบดของน้องเร็วค่ะ นี่ ของสาวตาอยู่นี่จ้ะ เป็นสเต็กเนื้อเหมือนกันสเต็กเนื้อหมักค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้สาวตาก็กับลูกชายค่ะ มาถึงตลาดแล้วเด้อ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ ตรงนี้แหละค่ะ มอเตอร์ไซค์คู่ใจจ้ะ อยู่นี่ค่ะ จอดเรียบร้อยละ ไปเดินตลาดกันจ้า ก่อนจะพาชมตลาดนะคะ สาวตาก็จะมาพามาชม แม่น้ำที่ไหลที่ตกลงมาจาก ภูเขานะคะ แม่น้ำในเมืองนี้เมือง L'isle-sur-la-sorgue เป็นเมืองนักท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ทั่วทุกประเทศจะมาเที่ยวที่นี่ และทุกวันหยุดวันอาทิตย์จะเป็นตลาดนัดค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูเอาค่ะทุกคน นี่คือ เมือง L'isle-sur-la-sorgue อยู่ทางตอนใต้ฝรั่งเศสนะคะ ชมบรรยากาศดีๆกันไปเลยจ้า อากาศมันร้อนนะคะ ดูสิคะนักท่องเที่ยวเอาเท้าลงไปแช่น้ำในแม่น้ำเพื่อความเย็นชุ่มชื่นจ้า เอาละมาเดินตลาดกันนะคะ เดินตลาดชมตลาดกันจ้าวันนี้ที่สาวตาไปนะคนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะจริงๆ ดูสิคะมีทั้งกระเทียม ผลไม้หลายอย่าง ให้เลือกเลยจ้าดูสิคะน่ากินทั้งนั้นเลย ส่วนทางนี้ก็เป็น ตะกร้านะคะ ตะกร้าเลือกซื้อได้เลย มีแบบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชมกันเลยจ้า ชมตลาดกันเลยนะคะทุกคน อุ้ยสวยจังเลย สวยมาก กรอบรูป จุดหมายที่เราจะไปคือ จะไปหาน้องโอค่ะ ขายของกินในตลาดนะคะ จะไปหาน้องโอ เพื่อนสาวตาจ้า เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะคะ ร้านที่สาวตาค้นหาเดินมาทั้งทั่วตลาดเลยโอ้โหแดดร้อนมากคนก็เยอะจ้า ไปดูกันค่ะ มาถึงแล้วร้านน้องโอ ร้านน้องโอโอลาลาขายมาสาย ขายของเกลี้ยงเลยอ่ะ หมดเกลี้ยงเลย ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เที่ยงครึ่ง Bonjour à tous ça va ça va น้องโออยู่นี่ค่ะ น้องโอ สวัสดีค่ะ ของขายหมดแล้วเนาะ เสียดายมาก พี่ตาออกบ้านสายอ่ะ เออ ออกบ้านสายก็เลยแบบว่า อดเลย อดถ่ายเลยอาหารแซ่บๆ จากน้องเออ มาคนเดียว มาสองคนแม่ลูกแหละ เอ้ย ว้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะทุกคน เราหยุดที่ร้านตรงนี้ กินข้าวกัน เครื่องดื่มหวานๆอร่อยๆเลยจ้า คนเยอะเยอะค่ะทุกคน ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวจะติดหน้าคน ช่วงที่รออาหารกันนะคะ มาแล้วค่ะ
Ça te donne envie de manger ou pas?
อุ้ยสเต็กเนื้อบดของน้องเร็วค่ะ นี่ของสาวตาอยู่นี่จ้ะ เป็นสเต็กเนื้อเหมือนกันสเต็กเนื้อหมักค่ะ
Mais moi j'en ai déjà un.
อุ้ย merci เร็ว Bon appétit เร็ว
Bon appétit.
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวสาวตาขออนุญาตทานข้าวกับลูกชายก่อนนะคะเดี๋ยวพาเดินเที่ยวจนหอมปากหอมคอแล้วนะชาขอกินข้าว กินสเต็กกับน้องเลวก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากกินอาหารอิ่มหนำสำราญแล้ว ตอนนี้ตลาดก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ สาวตาก็ขอลากลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนทุกๆบ้านด้วยจ้าเด้อ